เสียงเขามาในโทรทัศน์เย็น <laughs> ไม่ออกพี่เลี้ยงเพนหลดมีแก๊สสิวะ <laughs> เสียงไม่ออกเพิ่นเขาวัดพี่น้องเพิ่นกดมีแก๊สเนาะ มันมีเสียงเล็ดลอดออกไปกับสาวตุ้มขอกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อ
บักท่าน เอาอยู่บ่ ฮะ มันมันมันสิมีหนอนอยู่ในบ่ตัวงูคือเนาะ เราบ่มักปานไหน
บักท่าน เอาไปกินน้ำหนักก็ซื้อเนี่ยเอาเนี่ยหากินยากมันกินได้อยู่
บ่เดี๋ยวลงเมืองบุญเลย
เอาบักสมอเอาคา ก่อนตัวเนี่ยมันยากเลยพุ่น อยู่สิได้เย็นอัน เวยอันดวง
นั่นมันบ่มันมัน
เสียงเขามาในโทรทัศน์เย็น <laughs> เสียงมึงนั่น
เดี๋ยวถามคุณมันบ่ว่ามันอัด
เสียงอัน
เสียงหยัง
<laughs> เสียง
ตดก็บ่
บ่แล้ว มึงตัว เสียงเสียง เสียงไม่ออกเพิ่นเขาวัดพี่น้องเพิ่นก็สิมีกดมีแกดเนาะ รถ <laughs> สาวตุ้มกินยืนกินมะพร้าวอยู่กับปากนะเพราะว่าบ่อยากพากนะก็เลยกินมะพร้าว บานี้เพิ่นเลย ไม่ออกพี่เลี้ยงเพิ่นเลยมีแกดสิว่า <laughs> เพิ่นบ่รู้ว่าสาวตุ้มเฮ็ดโทรทัศน์บัดคันมันมีเสียงเล็ดลอดออกไปกับสาวตุ้มขอกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อ <laughs> เลือดลมมันแล่นพี่น้องเพราะว่า นั่งคดนั่งแข็งอยู่สี่หามือนะ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะคันมีเสียง <laughs>
ตัดออก ก็สิได้ตัก
บ่ตัดละเสียเสียงออกอากาศสดๆคันมันมีเสียงเล็ดลอดออกไปก็ได้ได้อพี่น้อง <laughs> ว่า ว่าสิบ่ปากแล้วล่ะมันก็เลยโอ้ยสาวตุ่มนี่เก็บความลับบ่ได้นะแต่ว่ามันเป็นสาวตุ่มตดเด้อพี่น้อง <laughs> เมซี่พี่เลี้ยง <laughs>
แต่ว่าตะกี้ โอ้ย
กินบักพร้าวอ่อน
แม่บ่สิมานอน
เก็บยังบ่ทันแล้วเด้อเดี๋ยวนี้แต่ว่าสิกิน บักพร้าวอ่อนแซ่บคัก <laughs>
มันสิมีความสุขดอกอยู่เฮือนมันสิไปอยู่วัด ยามอยู่จะอยู่นี่แม่เว้ย อยู่เฮือนแห่งบ่อึดกินตัว
มื้อนี้บ่ได้กินข้าววัดพี่น้อง กินข้าววัดสี่มื้อห้ามื้อก็แซ่บแซ่บ เอาใส่พระถาดมาร่วมกันเบิดทุกแนว แต่ว่าก็ ก็แยกไว้อยู่ดอกบ่ทันมานี่แต่ว่า มันอยู่ในพระถาดมันอยู่ในกะละมังแล้วเนาะ มันก็เอเล่อยู่ติบัด <laughs> บ่แยกแกบแยกห้ำ ตะกี้ว่าเอ้ยเพิ่นคือกินได้ว่านะ บัดถ้าเจ้าของไปกินก็กินได้อยู่ดอกมันก็บ่ได้เลวร้ายปานนั้นดอกพี่น้อง
ตอนนี้ก็บาด
ก็เจริญอาหารอยู่นอนก็หลับอยู่แต่ว่ามันเวลานอนบ่หลายเนาะตีสาม ก็ต้องลุกมา
ไปที่บอกสมอจะเก็บไว้บ่
อันละคันละแม่งแต่ว่าสาวตุ้มมันตื่นก่อนเวลาอยู่ดอก
ข้างนี้
ตื่นมา
สลับใส่ถ้วยชาพุ่นละ
แปรงแข้วแปรงคาง หน้าก็
เลือกเอาเนี่ยมันดีมันบ่ดีก็บ่ต้องเอา
เข้าฟ้าแน่เพราะว่ามันแดดมาเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าฝนสิตกเด้อล่ะแต่ว่าไปเบิ่งอีกใหม่ กรมอุตุบ่มีแล้ว ผู้ใดก็อย่าอิจฉาเด้อเป็นความสุข <laughs> บ่ต้องไปแช่เย็นเลยเย็นธรรมชาติเย็นเบิดคืนแล้ว
สุดๆจากต้น
เพราะว่ามันกะมันมันอากาศเย็นแน่นะบ้านก็ สดๆจากต้นฟันซัวซัว แซ่บแซ่บ บ้านก็ สิแต่งกระเป๋านิดหน่อย มื้อเช้านี้บ่ได้ใส่บาตรเด้ มันเช้านี่ล่ะ บ่อึดบ่อยาก แนวสิมาเว้าสู่ฟังอั่นไปปฏิบัติธรรม ก็มีแต่แนวเป็นตาหัวนั่นล่ะ แนวชีวิตประจำวันเรานี่ล่ะแต่ว่ามันไปพ้อผู้คน หลากหลายเนาะ หลายคนก็หลายลักษณะหลายบุคลิกเนาะ อั่นแต่ส่วนหลายก็สิเป็น ผู้สูงวัยนี่ล่ะ ผู้สูงวัยนี่ กล้ามเนื้อกล้ามหยังเพิ่นมันก็สิบ่ ยุ่มเก่งคือผู้ผู้สาวแหน่นะก็สิมีแหน่ <laughs> หือ ว่ามันถูกเสื้อแล้วบ่บาดบักพร้าว ถ้ามันถูกเสื้อนี่มันก็สิเป็นสีแหล่ๆเดะ
โหดแฮะ
ล้างบ่ออกเดะบัดนั้น
เสือขาวนั่นน่ะ
เสื้อใส่ไปเอาบุญในวัด
มันจะเป็นผู้ใส่อีกบ่ถ้ากูอยากใส่น้ำ
ใส่โลด บอกไปนำได้ยิน
สิเมาเนาะ
เมาพอแห้งแล้ว อืมแซ่บนัวพี่น้อง ท้องหน่อย น้ำทั้งตอน
อืมต่อไป
ไว้กระซุกข้าเครือจักสิเอาทองใส่ใส่ อันไปกินมาอยู่ในวัดก็บ่ทันได้ออกอยู่ <laughs> กินหลายหลายอยู่ในวัดก็ได้ จักแม่นหยังม่วนใส่เหล้าใส่มันแซ่บเนาะ ของเป็นแม่ชีเนาะ อัน พระบิณฑบาตแล้ว แม่ชีก็เอานำก้นโลด พระเพิ่นก็เป็นพระอันพระพระปฏิบัติเนาะเพิ่นก็ฉันมื้อเดียวเพิ่นก็ บ่เอาหลายบ่เอาเก็บกักตุนน่ะนะ มันก็ยังบักหลายแฮ่งเห็นหลายแฮ่งอ่อนซ้อนแล้วกับข้าวบ้านเฮาเนาะ บัดนี้ซุมแม่ชีกับพวกต้อนลูกต้อนหลานเนาะก็พายเซ ยามสาวตุ้มพายก็มักมักมักไม้เต็มอยู่เดะ เห็นมันหลายก็เอา ได้กิน บักอัน
หัดดีๆเด้อยางมาที่มุดสิ
อืม
มุดสิจ้อนขนม
มดก็มาเต็มเดะ ได้กินอ่า
บอกว่าเอา หัดไว้ดีๆขนมข้าวต้มนั่นมุดสิจ้ออยู่ในเต็ม
ได้ ได้กินอ่า
เพิ่นจะไปฝากหลานเพิ่นคือพ่อยายหนู
ได้กินข้าวโพด ข้าวเหนียว ได้กินข้าวโพดข้าวเหนียวได้กินอ่าดักแด้ ได้กินแกง แกงต้มปลาข่อใหญ่ใส่อั่น ผักดังขมดังส้มผักดังขมดังส้มบ้านเราที่อยู่ไร่นาแต่กี้นะคันภาษาภาคกลางเขาเอิ้นว่าสะเดาดินเนาะมันก็ขมบัด สาวตุ้มมันคนกินขมบัดโอ้ยไปบายคำหนึ่งอยากคายถิ้มพู้นล่ะแต่ว่าบ่คาย เนาะกินบักพร้าวแล้วล่ะ คิดว่าสิสิไปถอดชุดแม่ชีออกบาดนี้ก็สิไปคิดว่าอาบน้ำแล้วก็เก็บกระเป๋า ก็สิได้เดินดงดันป่าเด้พบกันใหม่ คลิปหน้าเนาะสัพเพเหระบืดบ่อยากแต่แนวสิเฮ็ด ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วแม่ชีตุ้มนี่ล่ะ โอ๊ยสมาสิเลอทักบัดนี้
แน่
<laughs> เลอทักกะรักเธอนั่นล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ